สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแอร์โพนงามวันนี้ จะมาอัปเดตสถานการณ์ วันอาทิตย์ ที่โรงงาน เงียบ มิดจีดีพี่น้อง <laughs> เลยเวลาไปเหตุการณ์เหตุงานพี่น้อง วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดดอกงาน ตัวนี้เป็นเป็นงานพิเศษ <laughs> ผู้สมเฝ้าทรัพย์ <laughs> วันอาทิตย์ก็ต้องทำ จังหน่อย ซื้อหมักมี่ หมักขนุนพี่น้อง หมักมี่ก็หมักขนุนคือกัน <laughs> เนาะ มามาพี่น้อง กิน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย วิวบรรยากาศยามมื้อแลงๆ ที่โรงงาน มิดจีดีพี่น้อง
นางไปเปิดไฟโรงอาหารนี่เด้อ
แมวตัวหนึ่งหมาตัวหนึ่งก็บ่มีหยัง <laughs> กินเหม็นกันพี่น้อง ถนน สถานการณ์ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง วันอาทิตย์จะเงียบจังหน่อย